สุนัขแปดสายพันธุ์ที่ควรเลี้ยงในคอนโด ไม่ว่าจะเป็นค่าตัวน้อง ค่าอาหาร ค่าของใช้ รวมไปถึงค่ารักษาพยาบาล ราคาเฉลี่ยเริ่มต้นจากสี่ชิวาว่าจะมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่สิบ
สาระน่ารู้กับหมอมูลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับหมอหมูหมูในรายการสาระน่ารู้กับหมอหมูหมูลูกดกคลิปนี้หมอหมูหมูก็จะมาแนะนำนะคะ สุนัขแปดสายพันธุ์ที่ควรเลี้ยงในคอนโด นอกจากน้องๆจะเลี้ยงง่าย น่ารักขี้อ้อน คอยเป็นเพื่อนซีสีขาอยู่เคียงข้างกับเราได้แล้ว และอีกหนึ่งสิ่งที่คุณแม่จะต้องคำนึงถึงให้มากที่สุดในการเลี้ยงน้องๆนั่นก็คือ เวลาและงบประมาณที่แม่ๆต้องเตรียมเอาไว้สำหรับการดูแลน้อง ไม่ว่าจะเป็นค่าตัวน้อง ค่าอาหาร ค่าของใช้ รวมไปถึงค่ารักษาพยาบาล เพื่อให้แม่ๆจะได้วางแผนก่อนนำเจ้าตัวเล็กเข้ามาดูแล ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะสำหรับตัวหมอแล้วน้องคือหนึ่งชีวิตที่เราต้องดูแลเขาตลอดไปค่ะ หนึ่ง ชิวาว่าค่ะ น้องเป็นสุนัขขนาดเล็ก มีหลากหลายสี มีทั้งขนสั้นและขนยาว เช่น ขนสั้นสีขาวครีมแบบพี่กัมมี่ น้องมีดวงตาที่กลมโตปลายหูตั้งแหลมขึ้น แล้วก็มีความฉลาด ซึ่งปกติแล้วชิวาว่าจะมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปี ถือว่าเป็นอายุที่ยืนมากๆเลยค่ะ ส่วนพี่กัมมี่เนี่ยบอกไว้เลยนะคะ เห็นหน้าเด็กๆแบบนี้เนี่ยป้าเข้าไปเจ็ดขวบแล้วนะคะทุกคน เป็นป้าๆของไก่ๆได้แล้ว ส่วนเรื่องถึงนิสัยเนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยมีทั้งความน่ารักขี้อ้อนติดเจ้าของ แล้วก็มีความตื่นตัวตลอดเวลา สามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้เหมือนมีบริการส่วนตัวตลอดเลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดชิวาว่ามักจะลืมไปเลยค่ะ ว่าตัวเองคือสุนัขตัวเล็ก พร้อมจะบวกกับสุนัขตัวใหญ่แบบดุดันไม่เกรงใจไซส์ตัวเองเลย และแม่ๆก็ต้องระมัดระวังเจ้าตัวจิ๋วไม่ให้ไปป่วนใคร เพราะเพื่อความปลอดภัยของตัวน้องเอง มาต่อกันที่สุนัขสายพันธุ์ที่สองพุดเดิ้ลทอย สุนัขพุดเดิ้ลทอยเป็นสุนัขที่มีลักษณะสง่างาม มีส่วนปากและจมูกเรียว คอยาว ขนหยิก มักมีการตัดแต่งทรงขน และสามารถมีได้หลายเฉดสี เช่น สีคราม สีเทา สีเงินเข้ม น้ำตาล น้ำตาลอ่อน และสีครีม แม้หลายสีเลยนะเนี่ย เมื่อโตเต็มวัยจะมีความสูงได้ไม่เกิน ยี่สิบแปด เซนนะคะ และน้ำหนักไม่ควรเกิน สี่จุดห้า กิโล ส่วนลักษณะนิสัยเนี่ย น้องเป็นสุนัขพุดเดิ้ลทอยที่มีชีวิตชีวาและจิตใจดี ทำหน้าที่เป็นสุนัขคู่ใจได้อย่างดีเยี่ยมเลย สามารถเฝ้าบ้านเฝ้าคอนโดได้เลย <laughs> พร้อมทั้งเห่าเตือนเมื่อมีแขกมาหาด้วย สุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลทอยเนี่ยเป็นน้องหมาที่อารมณ์ดีนะคะ และสามารถตอบสนองกับเสียงสูงต่ำได้ไวเป็นพิเศษ แล้วก็ฝึกน้องได้เป็นอย่างดีด้วย ต่อไปสายพันธุ์ที่สาม ปอมเมอเรเนียน สุนัขพันธุ์จิ๋วที่มียอดนิยมและขนสวยงาม ขนของปอมเมอเรเนียนเนี่ยมีให้เลือกเกือบ ยี่สิบ เฉดสีเลยนะคะ ตั้งแต่ขนสีดำจนถึงสีขาวหรือน้ำตาลเข้มเลย แต่ภายใต้ขนฟูๆและก็เฉดสีสวยๆเหล่านี้ มีบุคลิกที่เข้มแข็งและความแน่วแน่แอบซ่อนอยู่ด้วยนะ ซึ่งถ้าได้รับการฝึกตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ สุนัขพันธุ์นี้ก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดได้ในไม่ช้าเลยค่ะ สายพันธุ์ที่สี่นั่นก็คือชิสุ สุนัขพันธุ์นี้นะคะยังมีประวัติที่เก่าแก่และมีความน่าสนใจไม่แพ้สายพันธุ์ไหนๆเลยแม้กระทั่งจักรพรรดิจีนโบราณไปจนถึงเหล่าบรรดาฮอลลีวูดยังต้องหลงไหลมีน่าล่ะใครๆถึงได้เรียกขนานนามว่านอกจากจะน่ารักแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกด้วยส่วนบุคลิกภาพของน้องสุนัขชิสุเนี่ยโดยรวมแล้วถือว่าเป็นสุนัขที่ค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะคะนั่งนิ่งๆสงบๆเลยแต่บางครั้งก็แอบมีมุมดื้ออยู่บ้างแต่ก็จะไม่ดื้อเท่ากับสุนัขพันธุ์เล็กสายพันธุ์อื่นๆนะคะสายพันธุ์ที่ห้าสายพันธุ์ยอร์กเชียร์เทอเรียสุนัขพันธุ์เล็กอย่างยอร์กเชียร์เทอเรียนะคะเป็นที่รู้จักกันจากขนที่เป็นลอนหนาเหมือนกับเส้นผมของคนเลยสีขนก็ไม่ธรรมดาด้วยนะคะทุกคนด้วยการผสมกันระหว่างสีดำครามเข้มปนเงินกับสีทองกับสีน้ำตาลเข้มด้วยสายพันธุ์นี้นะคะมีความมั่นอกมั่นใจเกินร้อยเป็นสุนัขเล็กที่กล้าหาญมีพลังงานเยอะชอบเล่นอยากรู้อยากเห็นแถมฉลาดและกระตือรือร้นด้วยนะมีความรักผจญภัยและรักอิสระด้วยอ่ะไม่ค่อยรู้จักความกลัวเลยนะเนี่ยและเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ด้วยนะคะเหมาะกับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้มากๆเลยค่ะเพราะว่าขนของน้องเนี่ยไม่ร่วงเลยสายพันธุ์ที่หกปาปิยองน้องมีลักษณะเด่นคือหูตั้งตรงมีขนยาวและแผ่ออกคล้ายกับผีเสื้อค่ะจึงถูกนำมาตั้งเป็นชื่อของสายพันธุ์เก๋เวอร์อะปาปิยองเป็นบุคลิกที่อ่อนโยนนะคะน้องเป็นมิตรและขี้เล่นมากจึงเหมาะกับการเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนพวกเขามีความฉลาดมีความอยากรู้อยากเห็นและชอบที่จะเอาใจของเจ้าของด้วยนะแต่ไม่ค่อยเหมาะกับบ้านที่ไม่ค่อยมีพ่อแม่อยู่เป็นนานๆเท่าไหร่เพราะอาจจะส่งผลทำให้น้องเกิดภาวะวิตกกังวลได้หรือที่เราเรียกว่า separation anxiety นะคะสายพันธุ์ถัดมาเป็นสายพันธุ์ที่เจ็ดนะคะ มอลทิสสำหรับน้องมอลทิสนั้นเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีความสง่างามดั่งขุนนางมีขนยาวสีขาวมีดวงตาสีดำส่วนจมูกนั้นจะยาวปานกลางและมีสีดำที่ปลายจมูกซึ่งความพิเศษนั้นก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีน้ำตาลอ่อนได้เมื่อไม่โดนแสงเรียกว่า Winter Nose แต่ถ้าหากโดนแสงแล้วก็จะกลับมาเป็นสีดำเหมือนเดิมโอ้โหน่าทึ่งเลยใช่ไหมล่ะมอลทิสเป็นสุนัขที่ชอบให้กอดหรืออุ้มอยู่เสมอนะคะน้องต้องการความรักการเอาใจใส่มีบุคลิกร่าเริงแจ่มใสขี้เล่นแต่ก็ชอบเห่าเมื่อรู้สึกว่าไม่พอใจและที่สำคัญน้องเหมาะกับการเลี้ยงในคอนโดมากๆด้วยเพราะใช้พื้นที่ในการเลี้ยงค่อนข้างน้อยค่ะและสายพันธุ์ที่แปดสายพันธุ์สุดท้ายคือน้องปั๊กค่ะน้อยแต่มากคือคำขวัญประจำตัวของน้องเลยก็ว่าได้ตัวเล็กๆแต่มีอะไรที่น่าค้นหาเยอะมากน้องปั๊กเนี่ยมีลำตัวที่แน่นล่ำบึกหน้าอกลึกและมีกล้ามเนื้อจำนวนมากส่วนนิสัยของเขานะคะก็จะเป็นน้องหมาที่อารมณ์ดีเป็นมิตรขี้เล่นมีเสน่ห์นิสัยใจเย็นรักสงบรักเด็กและบางทีก็มีจังหวะเรียกเสียงหัวเราะให้เราได้บ่อยๆด้วยเช่นกัน <laughs> สุนัขพันธุ์นี้นะคะจึงเหมาะมากเลยสำหรับการเลี้ยงในครอบครัวโดยเฉพาะที่พักอยู่ในคอนโดได้อย่างสบายเลย สำหรับค่าตัวน้องๆ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละสายพันธุ์ดังนี้ค่ะ ซึ่งในกลุ่มของชิวาว่า ปอมเมอเรเนียน และก็ชิสุ จะเริ่มจากราคาหลักพันต้นๆ ไปจนถึงหลักหมื่นเลยค่ะ สายพันธุ์ถัดมาจะเป็นน้องปักและปาปิยอง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะ และสายพันธุ์สุดท้ายจะเป็นตระกูลพวกยอร์กเชียร์ มอลทิส แล้วก็น้องพุดเดิ้ลทอย ราคาตรงนี้จะเริ่มต้นที่ แปดพัน ไปจนถึงหลักแสนเลย อือหือ แค่ราคาเริ่มต้นก็บ่งบอกถึงความสวยเลิศแล้วนะคะเนี่ย และสำหรับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงน้องๆ มีแค่ค่าตัวอย่างเดียวไม่พอนะคะ จะต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วย เช่น ค่าวัคซีน ค่าอาหาร ค่าแผ่นฉี่ อาบน้ำ ของเล่น ปลอกคอ และรวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลที่เราจะต้องเตรียมเผื่อเอาไว้ด้วย ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ย ราคาเฉลี่ยเริ่มต้นจาก สี่พัน ไปจนถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนเลย ขึ้นอยู่กับ budget และความสะดวกของแต่ละบ้านได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าหลายๆคนจะได้รับคำแนะนำของหมอเอาไว้ใช้ตัดสินใจในการรับน้องเข้ามาดูแลในคอนโดนะคะ หรือหากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยนะ หรือถ้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย มันจะมีหู เดี๋ยวดอกมาดันเหรอเดี๋ยวดอกมาดันเดี๋ยวดอกมาดันเดี๋ยวดอกมาดันดึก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  นี่หมาหรือหุ่นเนี่ยฮะ